ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์แมนนะคะ คลิปนี้เพิ่นจะให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะคลิปแรกเพิ่นให้แต่2ตัวนะคะ2ตัวบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะคลิปแรกนะคะ ให้วิ่ง1กับ2บนนะคะให้น้ำหนักเท่ากันนะคะเพิ่นจับคู่ให้ก็จะมี15 17 18นะคะ26 27 28นะคะ เพิ่นมั่นใจ 90% นะคะตัวเน้นก็คือ17กับ18นะคะ คลิปแรกของเพิ่นจะมีแต่เลข2ตัวล้วนๆนะคะในงวดวันที่30ธันวาคม2566นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้3ตัวนะคะ3ตัวอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเลขล่างจะบ่ให้นะคะเลขล่างจะให้เป็นงวดถัดไปคือของปีหน้านะคะ จะให้3ตัวบน ให้ลักลอยมาแล้วก็จับประกบให้จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์แมนนะคะโค้งสุดท้ายงวดวันที่30ธันวาคม2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ช่วงนี้
ครับผม
เป็นเวลางานคะ
เมื่อวาน อะไรนะ
ช่วงนี้เป็นเวลางานไหมรบกวนไหม
ไม่รบกวนแล้วครับ ว่างแล้วครับ เมื่อวานทำโอไงก็เลยไม่ได้รับ
อ๋อ
ครับผม
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้าย3ตัวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ก็สามตัวไอ้หลักร้อยมันจะมีอยู่ สีกับศูนย์นะแต่ว่าผมเขียนไปแค่หลักสี
ค่ะ
ครับผม แต่ผมเน้นที่สีอะ หลักร้อยนะ
ค่ะหลักร้อยโค้งสุดท้ายนี่หลักร้อยอย่างเดียว นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม ก็มีอยู่สี่ อะไรนะมั้งที่415ใช่ไหม
415
ครับแล้วก็416เอ้ย417 418
เดี๋ยวค่ะ417 418
ครับแล้วก็426
426
ครับแล้วก็427 28นี่แหละ
427 428
ครับ
มี41 415
ครับ
417
ครับ
418 426 427 428
ครับผม ครับ
อาจารย์เน้นชุดไหนคะ
เน้นที่ชุด415
415
ครับ แล้วก็416 41ไอ้417 41 418เนี่ย3 ตัวนี้นะ
4 417 418
ครับ
ตกลงเลข3ตัวนี้มีอยู่6ชุดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับมีแค่นี้แหละแต่ว่ามันจะมีไอ้ศูนย์ที่เนี่ยเป็นรองอ่ะ
อ๋อ
ก็ถ้าไม่ชอบก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้ แต่ผมเด่นอยู่สี่อ่ะ แต่ผมชอบตัวสี่
หลักร้อยนี่มี4กับ0ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับมี4กับ0
มี4กับ0แต่เน้นที่เลข4
ครับครับผม
แต่ถ้าใครไม่ชอบจะเอา0คล้ายๆว่า 015 017 018อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับผม
แต่นนทิยาจะไม่เขียน หมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมยังไม่ให้ไอ้สองตัวล่างอ่ะ ให้แต่ตัวบนก่อนเดี๋ยวค่อยดู นวดหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยให้สองตัวล่างด้วย
งวดไหนคะงวดหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับนวดหน้า
ค่ะเดี๋ยว สรุปว่างวดนี้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับครับผม
เดี๋ยวค่ะทวนแป๊บ
โค้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะทวนน้อยหนึ่ง
ครับผม
โค้งสุดท้ายของอาจารย์แมนงวดวันที่30 ธันวาคม 2566เลขหลักร้อยนี่มี4กับ0เน้นที่เลข4จับคู่415 417 418 426 427 428เน้นที่415 417 418ตรงกันไหมคะ
ครับครับผมครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอ
ครับ
FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์แม่นนะคะเพิ่นให้เป็น โค้งสุดท้ายนะคะคลิปแรกของเพิ่นก็มีแต่2ตัวล้วนๆนะคะ2ตัวบนนะคะคลิปนี้จะเป็น3ตัวบนนะคะแต่สำหรับเลขล่างเนี่ยจะให้เป็นงวดถัดไปนะคะอาจจะเป็นปีหน้านะคะงวดนี้เป็นงวด ของปีนี้นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเขาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะเปิดตัวงวดแรกนะคะอาจารย์เพิ่นจะให้ใช่หรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ เพิ่นก็เน้นให้มี 3 ชุดนะคะ 415 417 418 นะคะ หลักร้อยมี 4 กับ 0 นะคะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบ 4 เป็นหลักร้อยก็เอา 0 ก็ได้นะคะ 015 017 018 นั่นสินะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์แมนโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 30 ธันวา 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ